สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะทำโจทย์เลขาคณิตกันหนึ่งข้อนะ มีวิธีทำหลายวิธีนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะ สามเหลี่ยม A B C นะ D อยู่บนด้านนี้นะ ดี บี ยาวเป็นสองเท่าของ เอ ดี มุมนี้หกสิบองศามุมนี้สิบห้าองศา ให้หาขนาดของมุม x ตัวนี้ วิธีที่หนึ่งนะ เหมาะสำหรับข้อสอบแบบตัวเลือกนะ วาดรูปนะเลือกสเกลให้เหมาะสม อันนี้เขาบอกว่าสามเหลี่ยมรูปเดิมนะ ดี บี ยาวเป็นสองเท่าของ เอ ดี นะ มุมนี้หกสิบมุมนี้สิบห้านะถามว่า x มีค่าในช่วงใด นะ ช่วงเปิดศูนย์นะปิดสี่สิบห้านะช่วงเปิด สี่สิบห้าปิดที่หกสิบ เปิดที่หกสิบปิดที่เก้าสิบองศานะแล้วก็ ช่วงเปิดเก้าสิบองศาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบองศาอันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับครูผู้สอนเลยนะ ถ้าจะพิมพ์มุมเป็นสี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้า นะ แนะนำให้เป็นช่วงนะ ลดข้อผิดพลาดในข้อสอบนะ อย่างนี้มีคำตอบแน่นอนนะเพราะว่า x มีค่าในช่วง เปิดศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแน่นอนนะ มันต้องมีคำตอบแน่ในสี่ตัวเลือกนี้ วาดรูปและวัดมุมนะมาดูว่าทำยังไงนะ ในที่นี้นะ อ้างได้เลยนะ โจทย์และตัวเลือกนะเป็นสูตรเพราะความยาวนั้นนะจะให้เป็น ห้าเซนติเมตร สิบเซนติเมตร ห้านิ้ว สิบนิ้วถ้ากระดาษวาดรูปพอนะ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะมันจะใช้เป็นหนึ่งเซนติเมตร สองเซนติเมตรอาจจะเล็กไปนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะพอสมควรห้าเซนติเมตรตัวนี้สิบเซนติเมตรนะ เขียนเส้นตรงนะ เอ ดี ห้าเซนติเมตร ดี บี สิบเซนติเมตรนะ ที่จุด D นะเขียนเส้นตรงนะทำมุมหกสิบองศา ที่จุด A นะเขียนเส้นตรงทำมุมสี่สิบห้าองศา เส้นตรงสองเส้นตัดกันที่จุด C นะสอดคล้องเงื่อนไขของโจทย์แล้วนะสี่สิบห้าองศามาจากไหนก็ มุมภายนอกหกสิบนะเท่ากับผลบวกภายในของมุมภายใน รูปสามเหลี่ยมด้านตรงข้ามอันนี้สิบห้าอันนี้ก็ต้องสี่สิบห้าอันนี้คือที่มาของมุมสี่สิบห้านะ ต่อไปก็ลากเส้น ซี บี นะ เอาไม้โปรหรือครึ่งวงกลมวัดมุมเลยนะ เจ็ดสิบห้าองศาเนี่ย ตอบตัวเลือกสามนะ วัดจริงอาจจะได้เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหกอะไรก็ตามแต่เนื่องจากตัวเลือกชัดเจนอย่างนี้ก็ตอบตัวเลือกสามนะ วาดรูปและวัดมุมก็จะได้คำตอบนะขอให้กล้าตัดสินใจเลยนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเพราะฉะนั้นความยาวตัวนี้ห้าเซนติเมตร สิบเซนติเมตร หรือจะเป็นห้านิ้วกับสิบนิ้วได้คำตอบเหมือนกันนะ ดูคลิปจบแล้วก็ลองวาดรูปดู วิธีที่สองเนี่ยโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรใช้เลขาคณิตวิเคราะห์นะ เราก็วางตำแหน่งเลยนะ D เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะมาทางด้านนี้หนึ่งหน่วยนะ ใช้ตัวเลขเล็กหน่อยนะถ้าเป็นลบห้าเดี๋ยวมันจะโตไปนะ ใช้ได้ละแต่ว่าตัวเลขมันโตไปเกินจำเป็นนะเอาแค่ ลบหนึ่งศูนย์พอนะ D มา B ทางด้านนี้ก็สองศูนย์เห็นไหม ดี บี ยาวไปสองเท่าของ เอ ดี ละนะ เส้นตรงทำมุมหกสิบองศานะความชันก็คือแทนหกสิบ เส้นตรงนี้นะทำมุมสี่สิบห้าองศาบอกที่มาแล้วนะว่าสี่สิบห้ามาจากนะ มุมภายนอกหกสิบ นะเท่ากับผลบวกของมุมภายในด้านตรงข้ามอันนี้สิบห้าตัวนี้ก็ต้องสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยความชันก็ต้องกับแทนสี่สิบห้าองศานะ เส้นตรง เอ ซี นะผ่านจุด ลบหนึ่งศูนย์ y ลบศูนย์ x ลบด้วย x หนึ่ง นี่คือความชันแทนพายส่วนสี่ ได้สมการเส้นตรงผ่าน เอ ซี ละ เส้นตรง ผ่านนะ ดี ซี นะความชันแทนหกสิบองศา นะก็คือ y เท่ากับรูท สาม เอ็กซ์ เส้นตรงผ่านนะ จุด D นะเส้นตรงที่ผ่านจุด A ทำมุมหกสิบองศา ทำมุมสี่สิบห้าองศาตัดกันนะก็แก้สมการตัวนี้นะ แก้สมการได้แล้วนะก็ได้พิกัดของจุดตัด C คือ หนึ่งหารด้วยรูทสามลบหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็รูทสาม หารด้วยรูทสามลบหนึ่งเนี่ย รู้จุด C รู้จุด B ก็หาความชันเส้นตรงเส้นนี้นะ ความชันเส้นตรงเส้นนี้ก็นะ พิกัดของ y จากตัว C ลบด้วยพิกัดนะของ y จาก จุด B นะ พิกัดของ x จากจุด C ลบทิ้งด้วยพิกัดของ x จากจุด B คำนวณแล้วได้เป็นลบสองลบรูทรูทสาม นะในที่นี้เนี่ยนะสำหรับคนที่เตรียมสอบเนี่ย นะบางคนก็จำได้ว่ามันคือแทนหนึ่งร้อยห้าองศา นะ เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้นะ ทำมุมหนึ่งร้อยห้าองศานะแต่มุมนี้มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบ x เพราะฉะนั้น x ก็คือเจ็ดสิบห้าองศา นะในกรอบสีเขียวก็นะทบทวนสูตรตรีโกณนะ แทนหนึ่งร้อยห้าองศาก็คือสี่สิบห้าบวกหกสิบ แทนผลบวกนะ แทนสี่สิบห้าบวกแทนหกสิบ หนึ่งลบ แทนสี่สิบห้าแทนหกสิบนะ แทนสี่สิบห้าก็หนึ่งแทนหกสิบก็รูทสามนะ แล้วก็หานะตัวประกอบคูณบนล่างจัดรูปนะ บางคนจำได้ก็อ้างใช้เลยนะตกลงมุมนี้นะ หนึ่งร้อยห้าองศาเพราะฉะนั้น x ก็เป็นเจ็ดสิบห้าองศา นะนี่คือวิธีที่สองนะใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะมั่นใจได้เลยเลือกจุดแบบนี้ได้คำตอบนะ จะลองเลือกใหม่ก็ได้นะเลือก A เป็นลบสอง ศูนย์เลือก B เป็นสี่ ศูนย์ ต้องได้คำตอบเท่ากัน ต่อไปวิธีที่สามเนี่ยขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยใช้ตรีโกณมิติเลย ใช้กฎของไซน์เนี่ย โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะขอให้กล้าตัดสินใจนะความยาว เอ ดี เป็นเลขหนึ่ง ความยาว ดี บี เป็นเลขสองนะถ้าไม่กล้าตัดสินใจจะใช้ตัวนี้เป็น K ตัวนี้เป็น สอง เค ได้คำตอบเท่ากันแหละนะแต่เราต้องมาเสียเวลาเขียนตัว K หลายครั้งเหมือนกัน อันตัวนี้ให้เป็นหนึ่งให้เป็นสองนะ สามเหลี่ยม เอ ซี ดี สามเหลี่ยมรูปนี้นะ เอ ดี นะหารด้วยไซน์ของมุมนี้ เอ ซี ดี เท่ากับ ซี ดี หารด้วยไซน์ของมุมนี้นะ เอ ดี หนึ่งหน่วยนะ เอ ซี ดี สิบห้าองศา ซี ดี ไม่รู้ติดค่าไว้ก่อนนะ ซี เอ ดี สี่สิบห้าองศา เหตุผลแบบเดียวกันนะมุมนี้หกสิบมุมนี้สิบห้ามุมนี้ก็ต้องสี่สิบห้า เพราะฉะนั้น ซี ดี เท่ากับไซน์สี่สิบห้าหารด้วยไซน์สิบห้าเนี่ย ต่อไปสามเหลี่ยมนะ บี ซี ดี นะ ดี บี หารด้วยนะไซน์ของมุมนี้นะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลบ x นะมุมนี้หกสิบมุมนี้ x นะมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศามุมนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบลบ x นะ ซี ดี ไม่รู้ค่านะตัวนี้ติดไว้ก่อนแล้วก็ตรงและมุมนี้ก็มุม x แทนค่าแล้วนะ บี ดี เนี่ยสอง ซี ดี ไม่รู้ค่าติดไว้ก่อนนะ ซี ดี เท่ากับนะสอง sin x หารด้วย sin หนึ่งร้อยยี่สิบลบ x นะตัวนี้ ซี ดี ตัวนี้ก็ ซี ดี จับมาเท่ากันละนะ บรรทัดนี้ของเดิมนะลอกมาเฉยๆย้ายเลขสองมาด้านนี้นะเขียนไว้ด้านบนเลยจะได้เห็นชัดเจนนะ หนึ่งส่วนสองคือ ไซน์สามสิบองศา ไซน์สามสิบองศาเขียนเป็นนะสองไซน์สิบห้า cos สิบห้าเอกลักษณ์ตรีโกณนะ ไซน์สิบห้าตัดกันไปละเหลือเท่านี้นะ ไซน์สี่สิบห้าคือหนึ่งส่วนรูทสอง นะ หนึ่งส่วนรูทสองกับเลขสองตัวนี้ตัดกันก็เหลือรูทสองอยู่ข้างบน รูทสองย้ายอยู่ด้านล่างก็เป็นเศษหนึ่งส่วนรูทสองนะ ก็เขียนใหม่นะหนึ่งส่วนรูทสองเขียนเป็นไซน์สี่สิบห้า cos สิบห้าองศาเขียนเป็นไซน์เจ็ดสิบห้านะ เพราะฉะนั้นจากไซน์ x หารด้วยไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบลบ x เท่ากับ ไซน์เจ็ดสิบห้าหารด้วยไซน์สี่สิบห้าเพราะฉะนั้น x มีค่าเป็น เจ็ดสิบห้าองศา อันนี้ก็ใช้ เอกลักษณ์ตรีโกณนะ ใช้กฎของไซน์สองครั้งนะ แล้วก็ต้องมีการจัดรูปพิชคณิตนะ ต้องฝึกทำโจทย์ทำนองนี้นะถึงจะจัดรูปย้ายข้างเลือกมุมได้เหมาะสม ก็เลยเรียกชื่อว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนนะเพราะฉะนั้นเห็นวิธีที่สามแล้วนะ ก็เปรียบเทียบกับค่าสอบแบบตัวเลือก วาดรูปได้คำตอบไปตั้งนานแล้วนะ วิธีที่สี่นะ บทสร้างนะสร้างไปเรื่อยๆนะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรอันนี้ก็เน้นอีกทีนึงนะ เอ ดี หนึ่งหน่วยนะ ดี บี สองหน่วยนะ ถ้าใครติดเป็นค่าคงตัวหนึ่งคูณ K สองคูณ K ถูก นะ แต่จะทำให้ยากเกินจำเป็นนะ พันให้ เอ ดี เป็นหนึ่ง ดี บี เป็นสองละ นะ ให้จุด E อยู่บนด้านนี้นะความยาว ดี เอ หนึ่ง ดี อี ก็หนึ่ง ด้านนี้หนึ่งด้านนี้หนึ่งนะ มุมนี้หกสิบมุมนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเหลี่ยม เอ ดี อี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้ว เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็เท่ากันคนละสามสิบองศา นะ แต่มุมนี้เดิมมันสี่สิบห้าพอตัวนี้ สามสิบมุมนี้ก็เหลือสิบห้านะ ก็เกิดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะสองรูปนะ เอ ดี อี อีกอันนึงก็ เอ อี ซี นะ อ่ะมาอ่านหนังสือกันนะข้อสอง ให้ ดี อี เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม เอ ดี อี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นมุมนะ ดี เอ อี ดี อี เอ เท่ากับสามสิบองศาเนี่ย ความยาว เอ อี เนี่ยใช้กฎของโคไซน์ เอ อี กำลังสองนะเท่ากับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองลบทิ้งด้วย สองคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ก็คำนวณเร็วขึ้นนิดหนึ่งตอนสอบนี่เราทดเลขให้เร็วกว่านี้นะนี่ตำรากระดาษนะตำราคลิปนะ จะเขียนเยอะนะ เวลาสอบทดเลขจริงก็นะคิดเลขให้เร็วกว่านี้อีกขั้นหนึ่งก็แล้วกันนะ cos หนึ่งร้อยยี่สิบคือลบหนึ่งส่วนสองนะเพราะฉะนั้น เอ อี กำลังสองออกมามีค่าเป็นหนึ่ง เอ อี ก็เป็นรูทสาม นะมาดูขั้นตอนต่อไปนะนี่บทสร้างเห็นไหมสร้างไปเรื่อยๆนะ ดี อี หนึ่งหน่วยและได้ของมาต้องเยอะนี่รูทสามแล้วแล้วได้สามเหลี่ยมหน้าจั่วมาสองรูปแล้ว ถัดไปนะ ด้านนี้หนึ่งหน่วยด้านนี้สองหน่วยมุมนี้หกสิบองศา นะก็แปลว่านะ ถ้าลากเส้นจากนี่มาแตะตรงนี้พอดีเนี่ยมุมนี้ต้องเป็นมุมฉากแล้ว นะเพราะ cos หกสิบองศามันคือ เศษหนึ่งส่วนสองนะ cos ชิดฉากนะ ด้านประชิดมุมหาได้ตรงข้ามมุมเพราะมุมนี้มุมฉากแล้ว นะ พอมุมนี้มุมฉากนะ ด้านนี้หนึ่งด้านนี้สองด้านนี้ก็เป็นรูทสามโดยนะโดยเหตุผลว่า D B E เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมุมนี้หกสิบมุมนี้สามสิบ มุมนี้หนึ่งด้านด้านนี้หนึ่งด้านนี้สองด้านนี้ก็ต้องรูทสามนะ เพราะฉะนั้นนะ เอ อี รูทสามนะ อี บี รูทสาม ต่อไปนะ พอเรารู้ว่ามุมนี้หกสิบองศาเนี่ย สามเหลี่ยมสีม่วงเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย นะนี่สิบห้าองศานี่ก็สิบห้าองศา ความยาวเส้นนี้ก็รูทสามด้วยนะ เพราะตอนนี้เราก็เลยมีว่านะ อี บี ก็รูทสามนะ อี ซี ก็รูทสาม เอ ซี ก็รูทสาม นะ สามเหลี่ยมนะ สีชมพูตัวนี้นะสีชมพูหรือสีแดงก็แล้วแต่จอแล้วนะ มุมนี้มุมฉากด้านนี้ยาวเท่ากัน มุมที่ฐานก็ต้องสี่สิบห้าองศา นะ สี่สิบห้าบวกสามสิบก็เจ็ดสิบห้านะ อันนี้ก็ใช้เหตุผลว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมุมนี้สี่สิบห้านะ วิธีที่ดีนะ คือวิธีที่นักเรียนทำได้ในวงเล็บตอนสอบ นะ บางคนเห็นรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ หน้าจั่วมุมนี้สี่สิบห้า สี่สิบห้าบางคนอาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ บางคนเห็นแบบนี้นะ E เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมนี่ไงรัศมีรูทสามรัศมีรูทสามรัศมีรูทสาม มุมที่จุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยห้าสิบ มุมที่เส้นรอบวงก็ต้องเป็นเจ็ดสิบห้าองศาเนี่ย ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้เห็นไหม บางคนเห็นรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมฉาก สี่สิบห้า สี่สิบห้าก็ได้คำตอบ บางคนเห็นเป็นวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม E เป็นจุดศูนย์กลางมุมนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมุมนี้ก็ต้องเจ็ดสิบห้าเนี่ย วิธีที่ห้า นะ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรเนี่ยเพื่อเน้นว่า กล้าตัดสินใจเลยนะด้านนี้ยาวหนึ่งเซนติเมตรสองเซนติเมตรนะ หรือไม่เอาหน่วยก็ได้หนึ่งด้านนี้ก็สอง มุมนี้หกสิบมุมนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบนะ มุมนี้หกสิบมุมนี้สิบ สิบห้ามุมนี้ก็ต้องสี่สิบห้านะนี่ก็คือไปทีละขั้นทีละตอนเนี่ย เขียนวงกลมเนี่ยจุดศูนย์กลางที่ D รัศมี ดี ซี รัศมี K ตัวนี้เห็นไหมเขียนวงกลมจุดศูนย์กลางที่ D เนี่ย รัศมี ดี ซี ให้ อี เอฟ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางนี้ให้ผ่าน เอ ดี บี ตัวนี้ ความยาวด้านนี้ K นะด้านนี้หนึ่ง เอ ดี เป็นหนึ่ง เอ อี ก็ต้อง K ลบหนึ่ง ดี อี นะ เท่ากับ ดี ซี นะเพราะตอนนี้ก็ได้ว่านะ ซี ดี อี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วนะ มุมนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมุมนี้ก็ต้องสามสิบมุมนี้ก็ต้องสามสิบแต่ของเดิมมันสิบห้าแปลว่ามุมนี้ก็สิบห้าองศาด้วย โดยกฎของโคไซน์เรามาหาตัว ซี อี กัน ซี อี กำลังสองเท่ากับเนี่ย ดี ซี กำลังสองบวก ดี อี กำลังสอง ลบทิ้งด้วยสองเท่าของเนี่ย ดี ซี ดี อี คูณ cos หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ดี ซี คือ K ดี อี คือ K เนี่ยอันนี้ก็ลบ สอง เค กำลังสอง cos หนึ่งร้อยยี่สิบ คือลบหนึ่งส่วนสอง จัดรูปแล้วก็ สาม เค กำลังสอง ซี อี ก็เลยกลายเป็น รูทสามคูณ K เนี่ย สามเหลี่ยมนะ อี ซี ดี เนี่ยนะ อี ซี ดี มุมนี้สิบห้าองศามุมนี้สิบห้าองศาก็แปลว่า เอ ซี เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมนะ โดยทฤษฎีบทนะ Angle Bisector Theorem นะจะได้ว่าสัดส่วนนะของด้านนี้นะ ซี อี หารด้วย ซี ดี จะมีค่าเท่ากับ อี เอ หารด้วย เอ ดี สนใจข้อพิสูจน์นะ Angle Bisector Theorem ก็ไปดูคลิปหมายเลข สองร้อยเก้าสิบห้านะต่อไปมาแทนค่ากันนะ ซี อี รูทสามคูณ K นะ ซี ดี K อี เอ K ลบหนึ่ง เอ ดี คือหนึ่ง K ตัดกันไปแล้วนะก็เหลือ K ลบหนึ่งเท่ากับ รูทสาม K ก็คือหนึ่งบวกรูทสามนะ อี ซี นะ รูทสามคูณ K ก็แทนค่า K ลงไปได้เป็นรูทสามบวกสาม มาดู อี บี กันบ้างนะ K ลบหนึ่ง หนึ่ง สอง รวมกันก็ออกมาเป็น รูทสามบวกสามก็เลยกลายเป็นว่า C A E เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะ ด้านนี้สามสิบนะสองมุมนี้รวมกันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะแต่พอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วหนึ่งร้อยห้าสิบหารสองก็เป็นเจ็ดสิบห้าองศา นะ ในคลิปนี้เนี่ยนะโจทย์ข้อเดียวกันนะ วิธีทำที่ดีที่สุดคือวิธีที่นักเรียนทำได้ นะ มันเข้าใจวิธีไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะ สอบจริงใช้วิธีไหนก็ได้คะแนนเต็มเท่ากันนะสนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ